บอกเราสวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะราคาประหยัดนะคะ เป็นรถกระบะมือสองบ้านๆเลยค่ะทุกท่าน พร้อมใช้พร้อมขับได้เลยนะคะ ด้านเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนด้วยนะคะ อีซูซุดีแมคซ์ ปี ศูนย์สาม เครื่องไดเรก พวงมาลัยพาวเวอร์ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ดี เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลค่ะ เครื่องดี สีสวย ช่วงล่างแน่น คัสซีสวย ภายในดูสะอาดนะคะ ลักษณะเบื้องต้นดูจากรูปเพิ่มเติมในคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน หรือว่าจะอ่านตรงคำอธิบายเพิ่มเติม ก็จะมีข้อมูลเบื้องต้นใส่ไว้ให้เหมือนกันนะคะ แอร์เย็นเล่มมีพร้อมค่ะ ราคา หนึ่งแสนแปดพัน บาท รถอยู่โพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามหรือนัดดูรถค่ะ ติดต่อสายตรงด้วยตนเองตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปได้เลย แนะนำให้นัดหมายล่วงหน้าและไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ